สแกนเใยึ่บง่าไดรรยากาศหลังจากกสศุลเหล่เนาะคือคักหมากเร็ั่นเลยถกหลักหลายหลังจากกุศุลเล่ันนี้วันที่เศร้าหายเลยสติเศร้าะหายเนาะนันคนงามเนาะคนจีฬาอยู่พันโซล่าบอคอได้เนาะอ้วมาถ่านสิว่ามีไง มื่อแรกมันถาสิ่งเนาะอันนี้มีวันน่ะไม่เห็ไม่เเรามา nên là chúng mình phải <laughs> cho đến được cả rồi. Đó là cái thứ hai. Và cái thứ ຈົກເອົາ

กิอไ้าวใหม่ค่ะาวอะไรกินอะไรอะไอะไทางอซ้ายเบอกคเยนต้อง่อสดตยอร้องไองไเปนเน้อกินเอาไม่ถูบางบอกเป็นน้อนขอ่างทางมือซ้ายเลยเบอร์วานข้อมดันไขมันเอวกา่ยป

ไปค่ะนะนะ <laughs>

có làm theo nó mà cái <laughs> cái cái không cái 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 cái

นี่ต้องไปอนุญาตบ่เอาแล้วบ่ได้แม่เบิ่งเลยที่ลูกเด้อแต่ว่าโอ้โอเคพี่น้อยมาดาวที่เพิ่นดอกก็ใส่ยานี่นะครับนี่เบิ่งเพิ่นมานี่จะโรคอ่ามนต์เป็นมดโรคสีเคยมาสแกนโรคสีบ่ใส่ก็แพ้ขอบคุณยายตัวค่ะโรคแพ้ตะกี้นั่นแหละเอา <laughs> <laughs> ที่มาที่โลกเราบนโลกเรานี่ยไม่ต้องกดตึกม่มาราไม่ได้เอาสิที่เราหวัง Hãy sáng cho kênh Ghiền Mì không đi <laughs> video được là

แลไหนกนบ้างไปกันไดมไปกได้ไว่ได้นนะานี่มพรอมที่ไปด้เนีได้นเาไม่น่่ีดตงรอ่นะนี่ เขามีซื้มาฝากวันไปเลยวันน bon. ี้ซื้อไปลงแข่เลยอาจารย์ลงทะเบียนอะไรคุณแล้วทรคุณไม่ลก็อย่าเอ๊ะขอลงอะไรบ้่งกันพอไห่ไปแ้วเนี่ยอย่าเอาเมล็ดขับเอาเมล็ดกินไม่นีดอันนี้ถ้าป่ายเมล็ดระบบขุมืออัตโนมัติยังตัวมา

มว่าซื้อมันจะมีต่วมันมีบัตรลอวลังงากลืออเขาจะเอาตัวนี้ออซ่งรถมันเป็นรถคนาเปคนเขาก็ไ่มีใครเปนเซื้อตัวนี้ไปนะเพนอบคุณเอสตอยนะทำไมนี่ก่อคุณจีใช่ฮักกันนี่ฮักใดไอางฮักนุกบัตรกเอามืที่กตะกนอวบัตรนี่น่ นี่เลยเอาไปแล้วมันมันต้องมาร่วเาลหกสิบแปดเ่าเก้าออแปดเก้าแปดสิบเก้าก็ต้องเดียว่งเขาลงบัตรตอนส่อไวเมล้งเดืออะรเดมันมันเอาฝากพี่จมัดจะซุฝากอะย่างเงยเอเออเออแลวมีกันรัก่อไหนใช่ไหมบัตรบัตมีนลงกี่เดือนอ่ะเอจกรฮับอ

มื่อเเดินไม่า้วมสินี่นะ้าว่นายก็ว่านจัร์แตีมันจะมีใบแ่ละวันแอย่างโบรานพจบเช่อโบาเดยอเอง็้นทนเอื่องอ้คนเขียลต้องการ